สวัสดีครับอัลติสนะครับ ตัวนี้ Esport Option นะครับ สีขาว สีขาวมุกนะ ย้ำเลยว่าตัวนี้ตัวพิเศษตัวท็อปเลยนะครับ มีคันเดียวเพิ่งเข้ามาปี สิบหกจุดสิบเจ็ด สวยๆ แบบนี้ สี่แสนกว่าบาทนะครับ ได้สีขาวมุกชุดแต่งนะครับ บอกเลยตัวนี้ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด ตัวเครื่อง Dual วี ที ไอ นะครับ บอกเลยว่าสวยจริงสภาพน่าใช้นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ารถเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับ เป็นตัวพิเศษ นานๆจะมีเข้ามาทีเห็นเห็นแบบว่า ผมถ่ายนะครับ จริงๆแล้วผมถ่ายผมขายอัลติสมานะไม่ต่ำกว่าร้อยคันแล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่า rare item นะครับสภาพรถคือสวยมากนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับคำว่าออปชั่นก็คือออปชั่นให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มคุ้มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ชุดแต่งนะครับ ตัวไฟตัดหมอกสเกิร์ตรอบคันมีให้ครบ และแม็กลายไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับ นี่แม็กเป็นตัว C ตัว Y แบบนี้นะครับ แล้วก็ปัดดำเงาด้วยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันแบบนี้กระจกไฟฟ้านะครับสีเดิมสภาพเดิมนะครับไฟสปอยเลอร์ต่างๆเรียกว่ามีให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว S นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวพิเศษย้ำว่ามีแค่คันเดียวนะครับ สวยเดิมน่าสนใจนะครับ Sport Option สีสะท้อนหลังมีให้ สอง จุดรถสวยงามๆสภาพนางฟ้านะครับ คันนี้นะการทรงกันศาสตร์มีให้ครบๆนะครับรถเพิ่งเข้านะครับ สภาพคือยังไม่ล้างไม่สปาไม่ทำอะไรเลยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ จุดยึด ISOFIX มีให้ครบๆเลยนะครับ สภาพรถสวยเดิมโครงสร้างนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่สภาพเดิมโครงสร้างเดิมสวยนะครับ แล้วก็ตัวหูของเดิมๆไม่มีชนไม่มีแตกร้าวเรียกว่ารถเนี่ยไม่มีโดนย้อมนะครับ บอกเลยนะเราขายรถราคารถเกรด A เท่านั้นนะครับรถเกรด A ก็คือรถที่ไม่มีโดนชนไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพสวยกริบแม่แล้วก็ในต่อในตัวเนี่ยรอยต่ออย่างนี้นะครับเห็นไหม เม็ดอาร์คสปอตชัดๆนะครับคมๆนะครับ ตัวให้ดูทุกชุดทุกจุดทุกเม็ดนะครับ เราขายรถเราเน้นเลยเขาขายสภาพเดิมนะครับยางก็บอกเลยว่าสภาพใหม่กริบๆนะครับ นี่ให้ดูยางนะครับ ลูกค้าแต่ยางมิชลินไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆประหยัดไปอีก สองหมื่น นะครับ แม็กนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องแต่งใหม่แล้วนะครับ นี่แม็กดำๆเงาๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อมีให้ครบๆนะครับ ยางสปอร์ตสวยๆแบบนี้ แล้วดูรถสภาพเข้าใหม่นะครับ สภาพสวยแบบนี้นะครับ ไม่อยากพลาดกันนะครับราคา สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนกว่าบาทนะครับ ตัวนี้เป็นปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ ย้ำว่ามีแค่คันเดียวนะครับ อีกคันหนึ่งสีดำติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้มาไวไปไวนะครับ ไม่อยากให้พลาดกัน Sport Option สีขาวมุกสวยๆแบบนี้ ตัวเครื่องเป็น Dual วี ที ไอ ด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมสองชั้น ไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำเทาดำนะครับ สภาพรถสวยเดิมเงางามนะครับ แบบนี้ผมบอกเลยว่าน่าซื้อน่าซื้อน่าใช้นะครับ คันนี้นะครับกระจกด้านหน้าของเดิมนะครับ นี่เห็นไหม คันนี้ฟิล์มรู้สึกว่าอย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอย่าเป้แถมฟิล์มให้ใหม่ทั้งสี่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสี่ทั้งห้าหกบานเนี่ยอย่าเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยลูกค้าคนไหนซื้อคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นสนใจทักมาโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ระบบออโต้รามมีให้ครบๆนะครับ เสาบีโครงสร้างสภาพเดิมไหมครับรถเดิมๆไม่มีชนนะครับรถเดิมไม่มีชนนะครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบเห็นไหมครับรถไปปีสิบหกนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมสภาพเดิมนะครับแล้วดูนะนี่ครับเม็ดอาร์คสปอตต่างๆเรียกว่าเดิมจากโรงงานเลยนะครับสภาพเดิมสวยพร้อมใช้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังแบบมีปลีกนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบนะครับคอนโซลตรงนี้เป็นบุนุ่มนะครับสภาพสวยเลยเกียร์เป็น single shift แบบออโต้นะแบบมี manual มีโหมดสปอร์ตให้นะครับคุ้มๆเอาไปใช้งานกันเลยคุ้มๆนะครับและที่สำคัญตัวนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับมีกล้องถอยพร้อมจอนะครับมาให้ครบเลยนะครับอ่ะและอีกจุดหนึ่งที่จะให้ดูนะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญนะ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายดูอะไรบ้างนะครับฝาท้ายให้ดูในเรื่องของหัวหัวน็อตนะครับนี่ครับหัวน็อตเดิมไหมนะครับสังเกตนะหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับนี่สังเกตนะเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับซีตัวถังสภาพเดิมไฟท้ายของเดิมของแท้เป็นไทโคริโตนะครับแบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะที่เป็นแบรนด์แท้นะครับแล้วก็มีตัวรองถ้าถ้ารองก็จะเป็นตัวอ่าเรียกว่าสแตนเล่เนาะถาดรองนะครับมีให้ครบด้านในนะครับถาดรองของนะครับของแอลติสนะของแท้นะครับ และตัวยางอะไหล่นะครับได้เป็นของแท้เลยนะครับตัวนี้เป็นของแท้นะแม็กแท้ด้วยนะครับไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพรถสวยเดิมเงางามนะครับสภาพสวยเดิมเงางามเลยนะครับสวยเดิมนี้ซื้อได้นะครับไฟเบรกไฟถอยตรงนี้ก็มีให้ครบๆด้วยนะครับเรียกว่าให้ออปชันมาคุ้มครบเซ็นเซอร์ถอยมีให้สองจุดนะครับคันนี้เดี๋ยวเป้พาดูออปชันด้านในนะครับว่ามีอะไรอีกที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้ตกแต่งด้านในเป็นโทนสีดำนะครับโทนสีดำเบาะเป็นเบาะหนังนะครับมีจุดยึด ISOFIX ให้ครบโครงสร้างนะครับ นี่เห็นไหมเดิมๆนะครับแกะดูเลยนะครับเดิมๆชัดๆแบบนี้นะครับนี่เดิมๆไม่ลงเป็นอาร์คชัดๆคมๆนะครับใครสนใจนะครับคันนี้ติดต่อมาหาไปได้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับอ่ะมาดูกันในต่อในส่วนของด้านในนะครับออปชันเนาะคำว่าออปชันนะครับก็สมชื่อเขานะครับออปชันให้มาเยอะที่สุดคลุมที่สุดนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ และที่สำคัญนะกันสาดมีให้แล้วไม่พอนะครับ Smart Entry มีมาให้อีกนะครับนี่เห็นไหมขีดขีดสองนี่ก็คือตัว Smart Entry นะครับแต่ล็อกเปิดปิดล็อกติดล็อกอ่ะแตะปิดเปิดได้เลยนะครับ โครงสร้างสภาพเดิมนะครับฝาประตูเดิมๆเลยเห็นไหมครับเดิมๆนะครับ เบาะได้ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับเดี๋ยวร้านสปาปรับให้นี่คือสภาพแรกเข้านะครับ push start ได้มาครบๆนะครับ push start ได้มาครบพร้อมเรืองแสงอ่าสีน้ำเงินด้วยเวลาที่ไฟมืดนะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับปรับไฟฟ้าแบบนี้เหยียบเบรกกดสตาร์ทนะครับ อ่า มีจอให้ครบๆนะครับจอ เอ็ม ไอ ดี สวยๆแบบนี้นะครับเป็นจอเรืองแสงแบบออดิตอนนะครับ และที่สำคัญนะมี Paddle Shift เกียร์ให้ด้วยนะครับ Paddle Shift เกียร์ซ้ายขวามีให้ครบๆเลยนะครับ รับสายวางสายได้สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับจอมีให้ครบนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม เอ วี เอ เอ็ม ซี ดี Bluetooth ต่อได้ครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็แอร์ได้เป็นออโต้นะครับแอร์ออโต้ได้ manual ได้นะครับ Power มีให้ซ้ายขวาครบซ้ายหนึ่งจุดนะครับจุดเป็น U เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ก็อีกหนึ่งจุดครบๆแบบนี้นะครับเกียร์เป็น Seven Shift นะครับโหมดสปอร์ตมีให้ครบเลยนะครับเป็นมือ manual นะ Traction Control นะครับมีให้เหมือนกันนะครับ คุ้มงบและคันนี้เข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับ เข้าสู่ปี หกแปด ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน โลครั้งต่อไปนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ มา หนึ่งแสนห้าหมื่น โลมากลางๆ สภาพดีๆนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มนะครับ ย้ำว่าคุ้มเลยนะครับ คันนี้นะครับพิเศษมากๆนะ บอกเลยว่ามีคันเดียวนะครับ คู่มืออยู่ครบนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ และที่สำคัญนะครับเข้าแค่ถอยมีกล้องให้ครบแบบนี้นะครับ กล้องก็มีให้ครบนะครับ สวยครบเครื่องเลยนะครับ ใช้งานกันได้นะครับ เรียกว่ารถให้ออปชันมาครบแล้วนะครับเอาไปดูกันต่อในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างเป็นยังไงไปไปดูนะครับ เรียกว่าให้ดูทุกจุดทุกเม็ดถึงพริกถึงขิงเลยนะครับ ดูละเอียดนะครับ ลูกค้าสนใจคนคันไหนนะครับ เรียกว่าซื้อกับเป้คุณได้รถสวยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ ย้ำเลยว่ามาดูได้ลอง test ได้ลองขับได้ Sport Option คันนี้นะครับอ่ามาดูกันต่อในส่วนของหน้าเครื่องและคานหน้าซ้ายขวาเดิมไหมมาดูกัน เครื่องเป็น Dual วี ที ไอ นะครับ ตัวเครื่องสภาพเดิมๆเลย เดินเรื่องเงียบเดินเงียบปกตินะครับ เดินเงียบปกตินะครับ บอกเลยว่าหุ่นหัวน็อตต่างๆ ได้สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมสวยพร้อมใช้ หัวน็อตหัวน็อตเดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะครับ แก้ซ้ายขวาเดิมไม่มีโดนชนไม่มีเปลี่ยนนะครับ นี่ตรงนี้คือจุดลับนะครับ ฝากระโปรงถามว่าแกะได้ไหมมันแกะได้ตรงเนี้ย แต่ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้ห้ามแกะนะครับ ถ้าแกะแสดงว่ารถน่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับเห็นไหมซีลต่างๆ สภาพเดิม สติกเกอร์ข้อควรระวังตาปั๊มมกอยู่ครบนะครับ นี่สภาพเดิมฝาเดิมนะครับ สังเกตนะตาปั๊มก็จะมีคำว่าโตโยต้าแบบนี้นะครับ นี่เดิมๆเลยโตโยต้าอยู่ครบนะครับกระโหลกต่างสภาพเดิม เอ บี เอส สี่ล้อมีให้ครบคันหน้าต่างๆ สภาพเดิมสวยนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับรถสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมสภาพดีนะ คันนี้ หนึ่งจุดหกไอ้หนึ่งจุดแปด นะครับตัวตัวเครื่องเนี่ยได้ Dual วี ที ไอ นะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าสภาพเดิมเกรด A แบบนี้ ย้ำว่ามีแค่คันเดียวนะครับ รถสวยแบบนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นนะครับ ซื้อสดได้จ่ายไฟแนนซ์ได้ปี สิบหกจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด S Sport Option และสำหรับใครที่สนใจนะครับ Altis Sport Option คันนี้ปี สิบหกจุดเจ็ด มีคันเดียวสีขาวมุกสภาพสวยนะครับ ออปชั่นครบๆ paddle shift เกียร์มีมาให้ กล้องถอยมีมาให้พร้อมจอ เซ็นเซอร์ถอยก็มีให้ ไฟหน้าไม่บอกชุดโปรเจคเตอร์ พร้อมกับโซนนี้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งครบๆแม็กสวยๆ ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับ ใครสนใจต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด หรือ add ไลน์ ไอ ดี เบอร์เป้ได้เลย เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับ อยากดูรถลอง test ได้ลองขับติดต่อมาได้เลยนะครับ ปรึกษาว่าตัวเองออกรถออกรถได้ไหมนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะติดต่อยากนะครับ เป้พร้อมรับสายยินดีให้บริการนะครับ พร้อมรับสายยินยินดีให้บริการสนใจติดต่อมาได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับ